ความเดิมตอนที่แล้ว
เพราะงั้นแล้วได้ราลงน้ำนะผม จมทั้งอันเลยโอเค
Bye, have a great time.
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคตอนนี้เนื่องจากว่าบรรยากาศท้องฟ้าเริ่มหม่นแล้วเนาะเห็นไหมสังเกตดูท้องฟ้านะผม เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่าผมจะลองเข้าชมรมผมจะพิมพ์ดูนะผมว่าผมใช้การปรับไอ้บรรยากาศที่นี่ได้ไหมแล้วกันนะผมน่าจะช่วย reputation ได้มันจะมีหัวข้อด้วยแล้วก็เผื่อทดสอบชมรมใหม่ได้นั่นเองนะครับผมวันหน้าครับ ขอจอยด้วยนะครับ โอ้เห็นในตาเธอแล้วว่าสนใจอ่ะให้ทายนะอยากเข้าชมรมพวกเราใช่ไหมเนี่ยเธอให้แล้วครับถ้าตอนชมรมวารสารนี้คุณจะได้เขียนหัวข้อเพื่อบงการอิทธิพลนักเรียนโรงเรียนนี้ได้จัดไปอู้หูหมวกอู้เจ๋งไปเลยนี่เราเข้าสู่ที่นี่นะจะคอยดูหัวข้อที่เธอเขียนต่อไปแล้วกันนะ ได้เลยค่ะโอ้น่ารักว่ะดูดิเพรสเลยโอเคหนูเป็นนักข่าวเต็มตัวแล้วค่ะเขียนเนี่ย โอเคเราเขียนได้หลายหัวข้อนะผมบรรยากาศไอ้ข้อ R นี่ไหมที่ให้ improve บรรยากาศโรงเรียนได้นะผมข้อ E ช่วยชื่อเสียงเราใช่ไหม แล้วข้อ F คือจัดการทำลายชื่อเสียงศัตรูใจเอาข้อ R นะผม โอเค มันก็คือ มันได้ใช่ไหม <laughs> ได้แหละมั้งเดี๋ยวคงได้เองไม่ก็จะแบบมีผลในการตีพิมพ์พรุ่งนี้ก็ว่าไปนะผมไม่รู้ระบบเหมือนกัน แต่ <laughs> เท่ดีนะหมวกเท่ดีนะโอเคโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วผมว่าผมจะมาทำอีเวนต์ชมรมด้วยนะผมให้หน่อยหนึ่งแล้วกันใช่ไหม activity ได้นะนี่ไงเธอมาทำเวลาพอดีเลยพรุ่งนี้เราต้องตีพิมพ์บางอย่างของที่นี่นะสนใจร่วมกันไหมจัดไปค่ะเยี่ยมเลยงั้นจัดไป โอเคแล้วก็ช่วยกันยืนตรงเคารพธงชาตินะผม <laughs> ตามนั้นโอเคปริ้นบทความพิมพ์ใหม่ให้โรงเรียนก็ว่าไปนั่นเองนะผมตีพิมพ์เรียบร้อย ก็อย่าลืมเข้าทุกอาทิตย์เนาะอย่างน้อยครั้งหนึ่งนะผมเพื่อที่จะไม่ให้โดนเตะออกจากชมรมไปนั่นเองนะผมด้วยโอเคสัปดาห์ที่5เคลียร์นะผมไปต่อวันเสาร์ดูผลลัพธ์แล้วก็คนต่อไปนะผม
I can't take my eyes off my senpai for even one moment.
ไม่อาจหยุดมองรุ่นพี่ได้เลย
Because there's always a new girl trying to steal him from me.
เพราะว่ามีเด็กสาวอีกคนนึงจะมาขโมยใจเข้าไปนี่เนี่ยนะ ฮะ
This week,
สัปดาห์นี้
my rival is a girl who dreams of becoming a pop idol.
ตู่ของฉันเป็น เด็กสาวที่ฝันจะเป็นป๊อปไอดอล
She spent so many years of her life learning how to sing and dance.
ใช้เวลาหลายปีของเธอในการเรียนรู้การร้องเพลงและเต้นรำ
What a shame that all her efforts will go to waste.
แต่แย่หน่อยนะที่มันจะเสียเปล่า
Bubbly, full of energy, always smiling.
ยิ้มสวยตลอดเวลาพลังงานก็เหลือล้น
Guys can't resist that type of girl,
ผู้ชายคงต้านทานเธอไม่ไหวใช่ไหมล่ะเนี่ยใช่ปะล่ะ
can they? I definitely can't ignore this one.
คนนี้ไม่มีทางที่ปล่อยไปได้แน่ๆเลย
I need to deal with her,
ต้องรีบรับมือกับเธอจัดการเธอให้เร็ว
and quickly.
ด้วย
She set up a stage in the school gym where she rehearses her cute little songs.
เธอเตรียมจัดเวทีที่โรงเรียนที่เธอซ้อมการแสดงของเธอได้เพลงน่ารักของเธอ
Microphones, speakers, all those wires and cables.
มีไมค์มีเครื่องเสียงมีสายไฟลงระยะกัน มากมาย
There's got to be an opportunity in there somewhere.
คงมีโอกาสจากจุดพวกนี้แหละเนาะฉันว่า
She wants to captivate an audience, does she?
ที่อยากที่จะจับใจคนดูใช่ไหมเนี่ย
Well, I should lend her a hand
เดี๋ยวให้จับใจเลยจ้า
and help her give a shocking performance.
ต้องให้การแสดงนี้มันช็อกไปเลยโอเค shocking กับเคเบิลบางอย่างสายไฟนะผมเลยเดาได้พอสมควรว่าต้องเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าคิดว่าน่าใช่นะผมก็น่าจะคล้ายๆพวกไอ้ดักไฟฟ้านะเดี๋ยวต้องดูว่ามีอะไรตรงเวทีที่ทำได้บ้างนะผมมาโอเคมาแล้วเฮ้รุ่นพี่รุ่นพี่ค่ะอยากให้คุณช่วยนะคะโอ้โหมิกุนี่นะ <laughs> อ้อให้ทำอะไรเหรอเนี่ยเธออยากมีประสบการณ์ทุกอย่างนะคะแม้แต่การร้องเพลงก็เช่นกันอยากให้เพลงต่อไปมันเป็นเพลงที่ดีมากๆเลยไงคะเพราะงั้นแล้วทำเป็นโตไหม <laughs> เกี่ยวตรงไหนกับประสบการณ์ดนตรีของเธอเนี่ย แถสุดๆเลยนะแถไปเรื่อยๆอ่ะต่อไปคนนี้นะผมชื่อไอโดรุยาชินะโอเคซับมันทับอยู่นะข้อมูลบอกว่าเป็นเด็กสาวเป็นมิตรแล้วก็พลังงานเหลือล้นฝันจะเป็นป๊อปไอดอลสักวันหนึ่งให้ได้ชอบส่วนใหญ่ในการแสดงดนตรีนะผมส่วนใหญ่ที่ว่าคือแค่ช่วงไม่เรียนได้ไหม <laughs> เรียนก็เข้าเรียนเหมือนปกตินะผมทุกคนอยู่ดีก็ว่าไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ข้อมูลตรงนี้ข้อมูลใหม่ แล้วข้อมูลตรงนี้อ่ะแล้วเล่นใหม่มาอีกแล้วนะผมมาตายต่อนะผมคนนี้วันนี้มาคือไอโดรุยาชิไอนั้นมีฝันที่ใหญ่มากเลยนะเธออยากเป็นดาราป๊อปไอดอลฉันก็หวังว่าเธอทำได้นะไอทำงานเร็วมากเธอจัดการสร้างเวทีขึ้นมาที่โรงยิมเรียบร้อยนะกะใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งช่วงนี้ในการร้องเพลงฝึกฝนของเธอในการเตรียมเดบิวต์ฉันได้ยินว่าชมรมดนตรีจะมีการช่วยเหลือเธอด้วยนะในเครื่องดนตรีด้วยเช่นกันน่าตื่นเต้นมากเลยถึงแม้ไอจะเพิ่งมาที่นี่ไม่นานก็มีคนแพร่ข่าวลือไม่ดีกับเธอนะเหมือนกันมีคนกล่าวหาว่าไอมาเรียนที่นี่เพราะว่าการที่มาเรียนที่นี่ทำให้มีชื่อเสียงดีได้แล้วก็ทำให้ไปสานต่อเรื่องไอดอลได้ดีกว่าเดิมก็เลยมาที่นี่ส่วนฉันคิดว่ามันโหดร้ายแล้วก็นิสัยไม่ดีนะที่มาคิดแง่ลบอย่างเงี้ยกับเด็กสาวที่คิดตามความฝันของเธอแวะมาที่โรงเรียนด้วยละกันถ้าเกิดอยากดูการแสดงของเธอแล้วกันนะได้เลยค่ะเดี๋ยวแวะไป ก่อนอื่นก่อนที่จะไปอยากรู้ว่าตรงไอ้ชมรมดนตรีมันเอาออกไปจริงไหมนะผมไอ้ที่เขาบอกว่ายืมเครื่องดนตรีมา เขารู้ว่าชัวร์นะผมน่าสนใจน่าสนใจเช็คก่อนนะว่าสภาพเป็นไงบ้างนะผมห้องดนตรีตอนนี้ ยังอยู่นี่หว่าให้ยืมนะให้ยืมนี่คือไงงอกใหม่ได้เลย มีแบบว่าตอนแรกนึกว่าจะของจากตรงนี้หายไปไม่ใช่คือสมมติก็คือ ยืมเพิ่มมาไม่ก็มีของลับนะผมที่ไม่เคยมาก่อน มั้ง ลองดูตำแหน่งตรงนี้โอ้โห โอเคกองเดียวกันเลยแต่เป็นกองคนละอันกันนะโอเค ตรงนี้โอ้เนี่ย toggle electricity ได้นี่ไง ฮะแค่นั้นเลยเหรอ มันจะง่ายไปป่าวะแค่ toggle เนี่ยนะ ไฟฟ้าโอ้เนี่ย dump water โอเค อ๋อถังน้ำ ใช่ โอเค get แล้วเราแค่เอาเติมน้ำมาเท ราดไว้ก่อนใช่ไหมแต่ถ้าราดไว้ก่อนเขาจะรู้บอกว่าแบบเช็ดทิ้งไปก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ลองดูก็ได้ ผมว่าลองง่ายๆคร่าวๆน่าจะลองได้เนาะก็คือเนี่ยเติมน้ำมาแล้วก็ เทไปตรงนั้นแล้วก็ยืนตรงนั้นก็น่าจะช็อตได้เลยอ่ะ <laughs> ดูง่ายมากเลยนะโอเคง่ายมากอ๋อคืออย่างนี้ปะอันนี้มันสีมันค่อนข้างที่จะออกแนวฟ้าๆไงอันนี้ซีดไปนะผมก็เลยเนียนปะถ้าเกิดเท เนียนเหรอวะเนี่ย <laughs> ไม่เกลียดเลยเหรอเกลียดให้แบบเต็มวงเนี้ย เอาเถอะไม่เป็นไรแต่น่าจะได้นะผมว่าถ้า toggle ปั๊บน่าจะเรียบร้อยใช่ไหมเราต้อง sabotage เลยปะมีสายไฟ ต่อเครื่องเสียงต่อไปแต่ละจุด มันต่อถึงไมค์ไหมมันเป็นนักร้องนะโอเคก็ต่อถึงเนี่ยน่าจะได้เลยคิดว่านะผม ลองไหมคนลองไหม ผมว่าลองตอนที่ของจริงมาเลยก็ได้ <laughs> นะครับผมโอเคน่าจะกำลังมาเนี่ยตรงนี้นะพอดีแวะห้องแน่แวะห้องแน่ๆผมว่าหนมงั้นแวะด้วยแวะดูข้อมูลคร่าวๆนะโอเคโต๊ะไปโอเคทางนี้นะผมโซนนี้นั่นเองก็ข้อมูลตัวละครความชอบตามนี้นะครับผม แล้วก็ไดอารี่ก็ชอบ cooking วิทยาศาสตร์อ่านหนังสืออยู่คนเดียวธรรมชาติไม่ชอบ martial art กีฬาความยุติธรรมความรุนแรงและ gossip นินทาประเด็นคือไม่ชอบดนตรีเหรอ แปลกดีอาจจะแค่อยากดังแน่ผมว่าผมไม่ชัวร์ความชอบตัวละครที่เขาตั้งค่าคนสร้างเกมตั้งค่าคือมั่วเอาเองหรือ คิดจริง มัน <laughs> บางทีมันไม่เหมาะกับ character นะผมที่เลือกบ้างหรือไม่ character ที่คนชอบอันนี้มันกลับไม่ชอบเฉยก็เลยงงนิดหน่อยนะผมแต่ช่างเถอะก็มา นี่ไงโอ้ โอเคมีเพลงด้วยว่ะเชด เราขึ้นไปได้ปะเขาโดนว่าไปอยากเห็นแบบว่าอยาก ดูใกล้ๆว้ามีหมวกนะเห็นหมวกเราปะเมื่อกี้หมวกเราลอยได้ด้วยนะผมหมวกเราลอยทุเรศมาก น่ารักมาก โอเคแต่ละคนเนี่ยเล่นครับได้และดูเป็นวงดนตรีดูเป็นเคอองมากเลยนะผม นักร้องมาแล้วนะผมนักร้องมาแล้ว เตรียมตาแต่วันแรกชั่วโมงแรกนะผมชั่วโมงแรกเลยกันนะตอนนี้ <laughs> มาพ่อหนุ่มน้อยแบนดาน่าคนนี้ผู้ที่ผมหน้ากับผมหลังไม่เข้ากันเลยนะผมตามขึ้นเวทีเลยนะผม FC ผู้ข้างใครเกินไป โอเค
You've never had a friend like
อุ๊ ว้าว
I surprised I'm like lightning, my love
ว้าว
is electrifying from above.
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ โอเคผมฟังกันนะผมชอบอ่ะ
My love is electrifying from above.
ยืนฟัง
Everyone wants I, everyone admires I, everybody dreams of I. Be careful, be wise, my love is electrifying from above.
อยากเต้นแต่เต้นไม่ได้นะ ผม
Look into my eyes and see the sparks fly. Every day I rise, shine like a butterfly. To the stars I strive, I make love out of life. I turn it into light. Because my love is electrifying.
เนื้อเพลงจะบอกว่ารักคือ
I
ไฟฟ้าใช่ไหม
electrifies your heart.
electrify อู้ อะเอ๊ะ เอาไม่ได้เหรอ เอ๊ะไม่ได้ว่ะโอเคน่าจะแปลว่าผมยังพลาดของบางอย่างไปที่ต้องวางกับดักเพิ่มนะผมโอเคผมว่าผมพอรู้ต้องมี screwdriver แน่ๆหนึ่งอย่างแล้วก็ ปลั๊กไฟด้วยปะเดี๋ยวลองก่อนนะผมโอเค screwdriver ห้องนี้นะผมอันนี้อันนึงแล้วก็น่าต้องใช้ปลั๊กไฟด้วยนะใช่ไหมอันเนี้ย power strip ผมว่าผมจะรอเข้าเรียนแล้วตอนเย็นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะผมไปเช็คดูว่าควรวาง trap อะไรบ้าง โอเคมาลองดูซิ โอเค dump water ไม่ได้นะ ปลั๊กไฟได้ใช้ไหม โอเคนี่ไง โอเคปลั๊กสายไฟ ว่าแล้วใช้ปลั๊กได้จริงด้วยโอเคอ๋อมันต่อเพิ่ม ต่อโอเคอ๋อปลั๊กให้ปลั๊กรั่วตรงโอเคนี่ไงแล้วก็ sabotage ด้วยไง อ๋อสายนี่ได้ยังอะ หรือต้องงี้ปะหยิบขึ้นมา sabotage นี่ไงเห็นไหมมีเส้นๆนะหนม โอ้ <laughs> ปลั๊กสายเขียวสายแดงจ่อน้ำ โอเค อย่างนี้น่าจะได้ใช่ไหม คิดว่าน่าใช่นะโอเคทีนี้ก็เหลือแค่รอตอนเย็นใช่ไหม โอเคเพื่อความรวดเร็ว ผมจะลากเธอไป ห้องสมุดแล้วลากเธอไปต่อได้ไหมน่าจะได้ไหมเพราะเรามี <laughs> งั้นก่อนจะเธอจะเดินไปนู่นไปนี่น่าจะนานนะผมแล้วก่อนจะเธอโดนไฟฟ้าก็นานด้วยผมใช้วิธีการลากแบบ advance นะผมโอเคตอนนี้มีใครเลยพอดีนะผมด้วย อาจจะได้ร้องคนเดียวเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคมาเชิญจ้ะหยุดได้แล้ว โอเคร้องต่อไหม ร้องเลยวะนั่นไง
Flying from above.
เชด
Look into my eyes and see the sparks fly.
Get over here!
เอ๊ สปอตไลท์ <laughs> Look into my eye ไอตายเรียบร้อย <laughs> ยืนคาไว้ที่ยืนสวยๆแล้วก็นอนเรียบร้อยเดี๋ยว <laughs> ไม่มีใครเห็นด้วย
Nice.
มาเร็วไปไม่มีใครอยู่ด้วยไม่มีใครเช็คเครื่องเสียงไง โอเคนั่นแหละโอเคผมเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวนะขอลอง <laughs> รีบคุมศพก่อนนะ อยากลองดูแบบไม่มีใครรู้ตัวเลยได้ป่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วพอดี เหมือนจะทันนะโอเคลองดูกัน คนนี้มาทำไมไหนนะคน มีคนตามศพมาด้วยไอ้คนผมสงสัยอยู่เลย ผมรู้สึกว่าไอ้นี่มันจะแบกได้ใช่ไหมโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นความ ปัญหา จริงๆนะที่ผมผ่านมาไม่มีปัญหาเรื่องการแบกไอ้ถุงบ้านนี่เลยนะผม บอกกันแล้วฟรีรี่เราแบกไปเผาได้โดยที่ไม่ต้องกลัวนะผมตอนแรกนึกว่ากลัวไอ้ธนาคารเห็นอะไรเงี้ยผมว่าไม่ต้องอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะโอ้แต่มีนี่ด้วยมีกล้องตรงนี้โอ้ยแต่ได้อยู่ครับผมทิ้งได้ว่ะเอารอบนี้คือเนียนโคตรๆอ่ะ เรียกได้ว่าไม่มีใครเห็นเลยนะผมแบบ ไร้หลักฐานแล้วโอเคเราจริงอาจจะมีวิธีนั้นปะวะแบบต้องฆ่าโดยที่แบบเผาอย่างนี้แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยอ่ะ แบบไม่รู้เลยได้ปะวะได้ใช่ไหม มันถูกเงื่อนไขไหม ไม่รู้เหมือนกัน โอเคข้างขวาเนี่ย โดนไฟฟ้าฆ่าตายแล้วก็ คาดเดาว่าหายตัวไปใช่ไหม considering missing ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างหายตัวไปกับอุบัติเหตุอะไรดีกว่ากันนะผม <laughs> บอกยากโอเคแต่สุดท้ายแล้วก็ถือว่าปลอดภัยเรื่องตำรวจแล้วก็กล้องไม่ต้องมีติดตั้งเพิ่มนั่นเองนะครับผม โอเคข้ามมานะผม13 เสา13แล้วนะโอเค
Many girls have competed for my senpai's heart.
ผู้หญิงหลายคนอยากไขว่คว้าหัวใจของรุ่นพี่ของฉัน
Most of them were mere pests rather than actual threats.
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นแค่มดปลวกเท่านั้นเองนะต่ำเตี้ยเกินกว่าที่จะรังควานอะไรได้
But the latest one is different.
แต่คนล่าสุดกลับต่างออกไป
Academy's top student, the brightest girl in school.
เด็กเรียนดีสุดในโรงเรียนอะคาเดมี่แห่งนี้เด็กสาวสุดเจิดจ้าแห่งโรงเรียน
Perfect scores on every test, flawless grades in every subject.
สอบทุกวิชาได้คะแนนเต็ม ไม่มีจุดอ่อนอะไรเลยในทุกวิชา
The perfect combination of beauty and brains.
การผสมรวมกันระหว่างความสวยงามกับสมองที่สมบูรณ์แบบมากเลย
Any guy at school would be honored to have her attention.
ผู้ชายทุกคนในโรงเรียนอยากให้เธอสนใจ
If she continues to spend time around my senpai,
ถ้าเกิดเธอยังอยู่กับรุ่นพี่ของฉันต่อไปแล้วก็
there is no doubt that she'll steal him away from me.
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอจะขโมยเข้าไปกับฉันแน่ๆ
It feels like I've been seeing the police patrolling near Academy more often lately.
รู้สึกเหมือนช่วงที่ผ่านมาเริ่มสังเกตเห็นว่าตำรวจเริ่มสังเกตการตรวจตราอะคาเดมี่บ่อยกว่าเดิมแล้ว
The unsolved murder from earlier this year is still a stain on their reputation.
คดีฆาตกรรมที่แก้ไขไม่ได้ในช่วงต้นปีนั้นทำให้ชื่อเสียงมีปัญหานะเนี่ย
Any bloodshed at this point in time could attract unwanted attention.
ถ้าช่วงนี้จัดการทำให้เกิดการตายเกิดขึ้นคงแย่แน่ๆเลยนะ
Perhaps I should keep my hands clean from now on.
ครั้งนี้ขอจัดการแบบไม่ฆ่าแล้วกัน
Academy's top student.
สำหรับนักเรียนระดับท็อปของอะคาเดมี่เหรอเนี่ย
It sure would be a shame if she was expelled from school, wouldn't it?
โดนไล่ออกจากโรงเรียนน่าจะหนักใช่ไหมเนี่ย โอเคเงื่อนไข expel ใช่ไหม โอเครอบนี้ผมเดาว่าต้องใช้ไอ้พวกของผิดกฎหมายใช่ไหมที่ต้องใส่เข้าไปอย่างเช่นแอลกอฮอล์บุหรี่ถุงยาง ยาเสพติดนะผมมีอะไรวะจำไม่ได้แล้วแต่ลองยาเสพติดก่อนเลยนะผมอุตส่าห์ซื้อมานะผมเนี่ยคือถ้าเทียบกันอ่ะถุงยางแอลกอฮอล์บุหรี่แค่ของว่า อายุไม่ถึงแค่นั้นเองใช่ไหมแต่ไอยาเสพติดมันค่อนข้างจะแรงกว่าอื่นเขาด้วยนะผม เลยอยากรู้ว่าผลลัพธ์ของมันอาจจะ ร้ายแรงกว่าที่อันอื่นมีหรือเปล่านะผมลองดู โอเคคนใหม่รุ่นพี่คะมีเวลา <laughs> สักหน่อยไหมคะขอเวลาหน่อยโอเคคนนี้นะผม ได้สิมีอะไรหรอ ไหนดูซิเรื่องอ้างเป็นโตเรื่องใหม่คือ อ๋อนี่เหมือน ไม่เหมือนกับคนแรกๆเลยวะ เพิ่งทำเป็นโตเกินมาเมื่อเช้า ไม่อยากอาหารเสียเปล่าโอเคก็คล้ายๆกันแหละมัน <laughs> เริ่มไม่ค่อยมีอะไรใหม่เท่าไหร่แล้วอันนี้แค่ แนวคนแบบเด็กเรียนดีพูดเฉยๆเนาะเลยอาจจะไม่ได้บทพูดหรูหรามากในหนมช่างมันข้ามไป <laughs> ให้รู้แนวคร่าวพอนะแล้วก็ดูอ่ะรายชื่อนะผมคนนี้คนที่7เทโกะนาบาส คนนี้คนที่7นะผมเทโกะนาบาทาไซนะผมเด็กที่เรียนเก่งสุดในโรงเรียน academy แห่งนี้ฉลาดสุดเลยในโรงเรียนแล้วก็คะแนนสมบูรณ์แบบทุกวิชาเรียนทุกการสอบไร้จุดอ่อนเรื่องเกรดใดทั้งสิ้นในทุกวิชานั่นเองนะครับผมเก่งใช่ไหมเดี๋ยวเจ <laughs> อยาเสพติดเจอของไม่ดีใส่ในตัวแล้วแต่แจ้งอาจารย์แนะแนวนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็หนังสือพิมพ์อันนี้อัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมว่าเด็กที่ดังสุดในโรงเรียนแห่งนี้เทโกะนาบาทาชิขาดเรียนหลายที่ที่ผ่านมามั่นใจว่าหลายคนคงรู้เหตุผลอยู่แล้วนะเพราะอะไรกันแน่แต่เผื่อใครจำไม่ได้นะบอกเผื่อใครลืมไปแล้วกันนะว่าเธอไปโรงเรียนที่ต่างประเทศมาโรงเรียนต่างประเทศใช่ไหม แต่ตอนนี้เธอจะคิดว่าแต่ academy เป็นโรงเรียนที่ดีนี่นะทำไมถึงต้องไปที่อื่นกันแน่ล่ะเนี่ยเขาจะผิดแล้วนะเทโกะไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศแต่ไปเป็นอาจารย์สอนที่ต่างประเทศ <laughs> ไปสอนคนอื่นที่โรงเรียนอื่นในต่างประเทศใช่ไหมโอเค advance มากนะผมใช่แล้วล่ะเทโกะไม่ใช่แค่เก่งในภาษาเท่านั้นนะเธอยังฉลาดกว่าศาสตราจารย์คนที่มหาลัยด้วยซ้ำโอ้โห เธอเก่งกาจเพราะที่สอนบางวิชาได้เก่งกว่าอาจารย์มหาลัยด้วยซ้ำนะรู้ไหม <laughs> ถึงขั้นที่โรงเรียนอื่นขอร้องให้เทโกะไปสอนให้ด้วยด้วยซ้ำนะ ซึ่งผอ.ก็อนุญาตให้ไปด้วยเทโกะได้โอกาสที่จะขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศนั่นเองพวกนี้เลย คุณสงสัยใช่ไหมล่ะว่าทำไมเทโกะถึงได้เรียนต่อที่นี่อยู่เพราะอะไรกันแน่ในเมื่อเธอฉลาดระดับศาสตราจารย์แล้วคำตอบก็คือว่าเธออยากจะมีประสบการณ์สมัยเรียนม.ปลายไงจ๊ะ academy ก็เลยยินดีที่จะรับเธอมานะผม เก่งเกินน่าจะเก่งระดับแบบว่าอัจฉริยะนั่นเองนะผมแต่ก็นั่นแหละมาเรียนเพราะว่าอยากอยู่กับเพื่อนมหาลัยอยากมีแฟนมหาลัยอยากมีอะไรก็ว่าไปมหาลัยมหาลัยก็ว่าไปนั่นแหละ นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงผมขึ้นได้นะผมเรื่องคนเนี้ยไอเนี้ยรูปภาพเนี้ยน่าจะเป็นอิจิโกะใช่ไหมอิจิโกะเซโกะนะผมเพราะว่าคนนี้มันเหมือนไอคนที่หันหลังในรูปภาพที่ผมแปะไว้อะตัดต่อคลิปที่4หรือ3เนี่ยผมแปะภาพคนนี้ไว้ตอนนี้พูดถึงเรื่องตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นมาเพราะคนนี้ไง โอเคเลยนึกขึ้นได้ว่าเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยเรียนของเธอนะผม อิจิโกะแต่ว่าไม่โผล่ในเนื้อเรื่องตรงนี้หรอคนนี้จะรุ่นพี่เราไม่กี่ปีใช่ไหมผมไม่ค่อยชัวร์นะแต่น่าใช่นะ โอเคมาตามรอยเทโกะนะครับผมเทโกะขึ้นไปยังโอเคเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะผมตรงนี้นี่ โอเคได้เวลาจัดการอาทิตย์เดียวไม่อยู่แล้วต่อไปนะผมของนักเรียนใหม่ทุกคนที่จะมานะโอเคเทโก เปิดกระเป๋านะโอเค contraband นะผมเอานี่ไงอ๋อมีอย่างอื่นด้วยก็มีขโมยของได้โอเคใช่กับขโมยข้อสอบนะผมด้วยแล้วก็รวมถึงอันนี้นะผมยาเสพติดนะผมอัดยัดไปเลยเรียบร้อยนะผม ใช่ไหมก็เข้าไปแจ้งที่ปรึกษาแนะแนวเนาะแต่ก่อนที่จะไปแจ้งผมอยากรู้ว่าตัวละครที่เขาบอกว่าคนเนี้ย มีผู้ชายล้อมรอบแบบเป็นไงนะผมก็เลยว่าจะตามไปผมก็เลยว่าจะลองตามดูก่อนนะโอเคว่าเธอจะไปไหนบ้างนะผมเธอจะไปเจอผู้ชายล้อมกรอบจริงหรือเปล่าหรือว่าไงกันแน่นะผมห้องสมุดเหรอ ห้องสมุด อ๋อแก๊งอ๋อโอเคแก๊งสี่สีแต่ว่า เป็นที่นั่งอ๋ออันที่ผมอ๋ออันนี้แทนเหรอโอเค เนี่ยมีผู้ชาย <laughs> ส่องสาวฉลาดใช่ไหมครับเนี่ย stalker เยอะเหลือเกินเนี่ย quit it นี่อะไรหมายถึงใครวะใครบอก quit it นะ บอกเราหรือบอกเขาหรือใครบอกใครไม่แน่ใจ เอาว่าตามรอยดูก่อนแล้วกันนะผม ว่าอ่านหนังสืออย่างเดียวหรือเปล่า ไอ้ที่บอกว่าแต่นะทำไมตัวละครมันนิ่งอ่ะ <laughs> เหมือนตัวละครมารับอาหารแล้วมันค้างนะผมแบบยืนหันไปมองคนให้อาหารแล้วก็คนให้อาหารจากไป อันเนี้ยเดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวเอาบั๊กเดี๋ยวนะทุกคนยืนมา คนที่นั่งทำอย่างอื่นอยู่แล้วโดนให้อาหารมันบั๊ก <laughs> บั๊กกันหมดเลยนะโอเค เอาว่าเดี๋ยวเร่งเวลาอีกสักหน่อยแล้วกันนะผมดูว่า เธอจะไปที่อื่นบ้างไหม เนี่ยมันหันจริงนะทุกคนหันตา มันหันตาใครเป็นคนนะผมมันหมุนตามไหมสปินโอเคกินข้าวแล้วก็ <laughs> หมุนต่อ What โอเคแม้แต่เธอยังบั๊กเนี่ยนะผมให้ช่วยมาฮัลโหล เหมือนทุกคนเหมือนการหัวเราะ <laughs> อิฟอายและทุกคนล้วนบั๊กนะผมด้วยพลังของการให้กินกับข้าวนะโอเคเรียบร้อย แย่แล้วโอเค มา
Can I help you?
มีอะไรช่วยไหมคะ report ค่ะ report ยาเสพติดค่ะ จริงจังปะเนี่ย น่าจะติดผิดกฎหมายด้วยนะถ้าเป็นจริงแล้วก็โดนไล่ออกทันทีเลยเหรอ ตรวจจะจัดการได้ทันที ว้าว เราเคยเจอสถานการณ์แบบว่าแค่ ทีละขั้นได้ไหม ทันทีเลยเหรอ แรงโอ้ยเอาเดินเหมือนจะเดินอ่ะโอเคอ่ะไหลไปไหนเอาเดี๋ยว ไม่ตัวละครเหมือนหลง <laughs> อะไรครับเนี่ยเดี๋ยว เหมือนหลงผู้อ่ะอารมณ์เหมือนหลงผู้อ่ะตัวละครแบบค่อยๆไหลไปตามผู้นะโอเค ไหลไปเหมือนโดนดึงดูดด้วยพลังอู้มันอยากโอ้ดูดแรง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  ส่องดูผู้นะโอเคอารมณ์เหมือนส่องดูแบบกอดดู หน้าต่างดูผู้ชาย <laughs> คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่า โอเคดึงดูดมาเต็มเลยนะผม ทุกคนโดนพลังแม่เหล็กมองไปที่ใครไม่รู้นะผมตรงเนี้ยเนี่ยมองยืนมองยืนค้างนะผมใครทำร้ายเรา เนี่ยเห็นข้างล่างไหมเมื่อกี้ผมว่าเห็นนะเขียวๆมันยืนตั้งนะผมเหมือนกันปะเธอ ตรงไหนวะเขียวๆเนี่ยตรงเนี้ยมีกองเขียวๆกองหนึ่งนะโอเคแวะดูก่อนนะครับผมกองนี้คืออะไร คืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ คืออะไรวะเนี่ย มันโครงชาตินะผมมองไปตรงนั้นโอเค ทุกคนที่ได้อาหารมาเนี่ยค้างและยืนแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะผม บั๊กจากอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจไม่รับรู้เอาว่า เราปล่อยผ่านพวกเขา ไปแล้วกันนะผมแล้วเราก็เดี๋ยวจะสคริปต์ไปแล้วนะผมว่า มา อ่ะเขาจะเรียนนะผมแต่ที่ปรึกษาจัดการเลยปะเรื่องยาเสพติดอะจัดเลยปะจัดเลยใช่ไหม ใช่ป่ะเดี๋ยวนะ เหมือนเกมค้างฮัลโหล ทำไมเกมค้างมันค้างเพราะไอ้แถวตรงเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย What โอเคสุดคือเกมค้างนะผมว่าผมจะลองนี้นะใส่ไปเลยแล้วก็แจ้งเลยแล้วก็ คลิปเวลาเลยน่าจะดีกว่าที่จะให้มัน มีบั๊กนะผมน่าจะดีกว่า โอเครอบนี้มาไวไปไวนะผมแจ้งแล้วนี่เขาต้องเดินอย่างนี้เลย เดิน เตรียม จบซะ โอเคเตรียมสิ้นสุดวันเรียนวันแรกตั้งแต่แรกนะผมลาก่อนเทโกะ ได้ไหมเนี่ย มันจอดำอะโอเคได้แล้วโอเค ตกใจนึกว่าไม่ได้ ระหว่างช่วงชั้นเรียนอาจารย์แนะแนวเข้าห้องเรียนไปและบอกว่าจะคุยกับศัตรูใจของคุณ ไม่อยากเชื่อว่าเธอพกยาเสพติดมาด้วยเหรอเนี่ยที่โรงเรียนนี้นี่นะทำไมเธอถึงกล้าทำอะไรแบบนี้กันแน่วะเนี่ยเพราะอะไรกันบอกมาซะ เดี๋ยวก่อนนะคะหนูใส่ร้ายต้องเชื่อหนูนะคะ โอเค โอ้โห model student ยัด expel ทีเดียวเหรอ พอแล้ว เลือกอะไรไม่ได้แล้วตั้งแต่นี้ต้องบอกตำรวจทันทีเลย ไปอธิบายเองนะไม่ต้องอธิบายกับฉันโอเคไหม โอ้โห ไม่ขอร้องโปรดนี่ตำรวจเลยนะคะขอร้องแล้วค่ะ ยาเสพติดนี่มันโทษร้ายแรงจริงนะโอเค สุดก็คือใช้ตำรวจ กำจัดได้จับศัตรูหัวใจถูกจับได้
Nice.
อย่างโหดนะคุณ โหดมากอ่ะ เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยดู stat ที่ตอนนี้ คนที่7 ถูกตำรวจจับเข้าคุกเรียบร้อย โคตรดุโคตรรักนะครับผมโอเค skip ข้ามมาเลยนะผมไม่รู้มันเร็วไปหรือเปล่าคนนี้ รู้สึกคนนี้เร็วเร็วเกินไปหน่อยแต่ก็โอเคมั้ง ไปต่อนะผมด้วยความรวดเร็วทันใจ
Yamato Nadeshiko.
ยามาโตะนาเดชิโกะ
It's a phrase that refers to the traditional Japanese concept of the ideal woman.
เป็นชื่อญี่ปุ่นที่นำเสนอคอนเซปต์ของผู้หญิงในอุดมคติ
A woman who is pure and feminine,
ผู้หญิงที่บริสุทธิ์และก็มีความเป็นผู้หญิง
gentle, graceful, humble, patient, faithful.
นุ่มนวลสง่างามละมุนใจเย็นแล้วก็อีกมากมายนั่นแหละนะเยอะเลยขี้เกียจ
Meek, quiet,
แล้ว
keep the house clean, bear lots of children, respect your husband no matter what.
ความสะอาดบ้านสะอาดให้เขาเคารพสามีไม่ว่าก็ตาม
Know your place.
รู้ว่าตัวเองควรทำอะไรกันแน่
Yamato Nadeshiko.
ยามาโตะนาเดชิโกะ
It's often said that this type of woman is going extinct.
เขาว่ากันว่าผู้หญิงแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
That it's rare to find a woman who embodies those traits in this day and age.
หาผู้หญิงแบบนี้ยุคสมัยนี้ยากมากๆเลย
But there's one girl at Academy who fits that description.
แต่กลับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่โรงเรียนแห่งนี้ที่เหมาะกับคำอธิบายนี้เหลือเกิน
The most popular girl in school. Every boy wants her. Every girl wants to be her.
เด็กสาวที่ดังที่สุดในโรงเรียนแห่งนี้ผู้ชายทุกคนต้องการเธอผู้หญิงทุกคนอยากเป็นเหมือนเธอได้
Even my senpai has fallen under her spell.
แม้แต่รุ่นพี่ของฉันก็ต้องมาสะกดของเธอเหมือนกันน่ะ
It's time to break the spell that this witch has cast over the school.
เอาล่ะได้เวลาแหกเวทมนต์นี้แล้วที่ไอ้นี่ไล่ไปให้โรงเรียนแห่งนี้
I'd like to stain her perfect reputation and turn her adoring fans into her enemies.
ฉันต้องการที่จะทำลายชื่อเสียงของเธอซะและเป็นคนที่ชอบเธอให้กลายเป็นรังเกียจเธอโอเคก็คืออันนี้จะเป็นการซุบซิบนินทาตัวละครได้ไหมแล้วก็ลดค่าชื่อเสียงตัวใจนะผมโอเคพอดีเลยผมยังไม่ออกจากวารสารเนาะน่าใช้กันได้ด้วยนะผม อะไรนี้น่าจะใช้เวลานานหน่อยผมว่า โอ้ชิตผู้ชายมาแล้ว ไม่ เดี๋ยวมันควรจะแบบมีอีเวนต์อะไรขึ้นมาแต่เหมือนกับ ผู้ชายบั๊กอะ ผู้ชายบั๊กอีบ้าอุตส่าห์ทำเมื่อกี้ตั้งนานแบบ